กินวิตามินยังจะได้เป็นภูมิแพ้ ยกยกยกอ่ะยกกองไปยกกอง ยูโรสไตล์ของแท้ นะครับจริงๆวันนี้มีถ่ายละครนะฮะแต่ว่าเนื่องด้วย จากกรมอุตุนิยมวิทยานะฮะแจ้งมาว่าจะมีฝนค่อนข้างที่จะ มากนะฮะหลากหลายพื้นที่ นะฮะหลากหลายพื้นที่ ก็เลย ทำการเลื่อนออกไปนะฮะวันนี้ก็เลยไม่มีถ่ายนะฮะ สรุปไม่ตกอันนั้นน่ะสิไม่ตกไง ก็กรมอุตุนิยมวิทยาได้แจ้งข่าวออกมาเช่นนั้นนะฮะทางกองละครก็เลย ไม่กล้าที่จะเสี่ยงนะฮะ นอกจากพื้นที่ที่ถ่าย เพลงเพราะมากเลยฮะพี่หมูฟังเพลงอะไรพี่หมู พิงเพลงพิงเหรอ Where are you where จ้า เพลงรู้ตัวอีกที ขอบคุณนะเพราะมาก ช่องนี้จะเป็นการร้องหนึ่งท่อนนะครับ พี่หมูขอสาวบางโพ จริงเหรอ ขวัญสตกอกเจ้าเอ๋ย ไม่น่าเลยบาลงรักษาบางโพ พี่หมูบอกพอ ผมควรลงไหม ยังไม่ได้กินน้ำเลยน่าจะเป็นชั่วโมงแล้วมั้งเนี่ยผมไลฟ์เนี่ย <coughs> พรุ่งนี้หยุดงานไลฟ์ยาวเลยนะ ไม่ควรหรอไม่ควรลงหรอบุญนำเป็นอะไรลูก บุญนำหายใจฮึ่งๆข้างๆทำไมอ่ะ เด็กชายบุญนำ ร้องแบบนี้เหรอ ไม่ใช่มันเป็นร้องตามเราไงมันเป็นการ cover ไง มันเป็นการ cover ใช่ถ้าฟังต้นฉบับก็ไปฟังใน YouTube ได้อันนี้เป็น cover ไงเป็นแบบสไตล์เราไง ถึงปลายทางแล้วนะ ไม่แค่กลางทางนะทุกคน ฮึบมานี่เลยเจ้าฮ่า เจ้าขึ้นมานี่ช่วยกันทำมาหากินเดี๋ยวนี้เลยฮ่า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 สวัสดีครับทั้งหลายสวัสดีพวกเจ้ามนุษย์ทั้งหลายพวกเจ้ามาดูอะไรกันอยู่ฮ่าฮ่าพวกเจ้ามาดูอะไรกันอยู่พวกเจ้าไม่ดูเรื่องอะไรกันเลยหรือยังไงฮ่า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 พวกเจ้านุชฮ่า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  เป็นดาราเหรอเป็นยูทูบเบอร์ครับ ผมเป็นยูทูบเบอร์ จับลูกเบาๆหน่อย น้องชอบความรุนแรง เสียใจเหลือชัดใจ ของเพื่อ แมวพันธุ์อะไรครับแมวพันธุ์ไทยนี่แหละครับ เอาสิคุณฟังผมก็เล่นเอาสิเอาสิ ถ้าพวกคุณอยู่ผมก็เล่นเอาสิเอาสิ มาไลฟ์บ่อยๆนะคะแวะมาอีกได้เลยฮอป ร้องเพราะจังขอบคุณฮอป ขอเพลงรอเป็นคนถัดไปเต้าอยู่เพลงถัดไป บ่ฮู้จักกันแล้ว นอนเที่ยงคืนนะล้อเล่นล้อเล่น ล้อเล่น คอแห้งเลยเนี่ย น่ารักมากขอบคุณครับ เด็กชายบุญนำมาทำไมอยากเล่นแล้วใช่ไหม เดี๋ยวบาไลฟ์เสร็จจะไปเล่นด้วยนะครับ ลูกอยากเล่นแล้วลูก ป้างได้ไหมเพลงป้างเหรอ ป้าง วันนั้นนำบุญนำนอนบนหัวครับอุ้ยขอบคุณคุณว่านะครับส่ง พวงมาลัยบนหัวมาให้ ใช่ไหมกินน้ำน้ำอยู่ไกลอ่ะ ขี้คานยาง ข้านยางไหมพี่น้อง ขอบคุณหมวกจากคุณว่านะครับรอ รับฟัง เรื่องราว กินข้าวอีกแล้ว เพราะ เหรอ คนมีเสน่ห์ เฮ้ยเธอทำไมตัวเธอถึงดำดำ โอ้แม่งามครับจบ ฮักยูจังเลยขอบคุณครับ ฮักที่เจ้าให้ บอกเคยให้ใจกับไผ ทั้งหัวใจก็มีแต่เจ้า พี่เบิร์ดลองแล้ว พาทัวร์หน่อย เฮ้ยเด็กชายบุญนำทำอะไรปะ ขอบคุณเล่นดนตรี10 อันจากคุณออด้วยนะฮะหากคืนนี้ ขึ้นมาอย่างนี้ไม่ได้นะบุญนำเดี๋ยวบุญนำจะดมกีตาร์ฟาด3ตลบเลยนะ สักทีดีไหมเนี่ย เนื่องจากตอนนี้ฉันรู้สึกกัดไปเลยลูก กัดไปเลยครับควรไปให้หมดเล่นไปให้หมดเลยลูกนั่นแหละผ่านคีย์บอร์ดก็เอาไปเลยนั่นแหละยังไงล่ะ นี่ไง มันเป็นซะอย่างนี้ไง พอฉันเพิ่งบอกรักไปและเขา ก็รับฟังทุกอย่างทุกถ้อยคำเหมือนความฝันแต่ฉันเองก็ไม่อาจ แน่ใจ ว่าพรุ่งนี้เรื่องของเราจะสุข หรือแสนเศร้าจึงวอนขอดาวให้ช่วยบอก ช่วยบอกให้ฉันได้รู้ ให้มั่นใจ การรอคอยมันยากเกินทนไว้ได้โปรดช่วยบอกฉันและตอบหน่อยได้ไหม ว่าพรุ่งนี้ เขากับฉันมันจะเป็นอย่างไรเพราะฉันเพิ่งบอกรัก ไปและเขา ก็รับฟังทุกอย่างทุกถ้อยคำมันความฝันที่ฉันเองก็ไม่อาจแน่ใจ แมวอีกตัวเหรอ มีคนส่งแมวให้เหรอ ใครอะใครอะ แป๊บนึงนะ โอ้คุณบุญย่าอีกแล้วโอ้ย3ตัวแล้วขอบคุณมาก เอาหลานมาขอบคุณอีกแล้วลูกเอามา นำมานี่ก่อน นำเขาส่งแมวให้นำ คุณบุญย่าขอบคุณเดี๋ยวนี้เลย ขอบคุณเลย See you next time ขอบคุณก่อนส่งแมวมาให้เนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ให้กิน เยอะๆเลย โอ้ยก็อย่าหวงมือนักสิขอบคุณครับสิโอ้ยไอ้นำ นี่โอ้ยขอบคุณอุ้มใจนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ เก่งมากเลยเด็กชายบุญนำ เด็กชายบุญนำเด็กชาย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 บุญนำเด็กชายบุญนำเด็กชายบุญนำเด็กชายบุญนำโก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 กิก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 แมวมาอีกแล้วอุ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ กิกกูกูกีกักกูกูกีกักสวัสดีครับสวัสดีครับกิกกุกูกักกักกิกกุกูกักกักกิกกุกูกักกักกุกักกักกุกักกักกิกกุกูกักกักกิกกุกูกักกัก ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณกิกกุกูกักกักกิกกุกูกักโอ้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 อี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 แบบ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 เงียบเงียบเงียบยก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 อ่ะ twerk อ่ะบุญนำ twerk บุญนำ twerk ขอบคุณก่อน ยกยก ยกยก มุมไหน ยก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  twerk twerk ขอบคุณไงยกเต้นไงเราได้แมวเราได้แมวแล้วก็ต้องขอบคุณนะครับโอเคไหม twerk เลยยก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  น้องทาเวิร์กพาไปใส่ชุดใส่หมวกกัน อ่ะเดี๋ยวใส่หมวกให้น้องก่อน ต้องมาใส่หมวกฮะ ใส่หมวกหล่อๆเลยนะโอเคไหม นะใส่หมวกสีชมพูเนาะ สีชมพูใส่หมวกให้ก่อน น่ารักน่ารักเก่งมากลูก จะใส่หมวกให้ไงดีไหม ใส่หมวกหล่อๆเลยบุญนำเนี่ย หล่อๆเท่หล่อเท่ บุญนำก็จะหล่อเท่เฟี้ยวฟ้าว บุญนำจะหล่อเท่แบบเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวน้ำหอมเลย ไหนโอ้โหมาสินี่แหละ เห็นไหม อ้าวแล้วหูอีกข้างหนึ่งลูกอยู่ไหนอะ โอเค โอเคเลยเป็นไง เป็นไงเป็นไง เป็นไงลูกเป็นไง หืม เป็นไงฮะสนใจหมวกสีชมพูเลยใช่ไหมอุ้ยขอบคุณแมวอีกแล้ว ขอบคุณแมวอีกแล้วขอบคุณนะแมวส่งมาอีกแล้วบุญนำขอบคุณครับก่อน ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณโอ้ได้แมวเยอะมากเลยวันนี้โอ้ยคุณบุญเลยนะบุญญา คุณบุญญาพอแล้วนะครับมันเยอะไปแล้วมันหลายบาทแล้ว ไงลูก ไงลูกโอ้ยระวังระวังระวัง ไงลูกไงลูก ไงลูกไงลูก รักครับรักรักมากๆเลยนะ รักมากๆเลยนะรู้ไหม รักมากๆเลยนะเนี่ยรู้ไหมเนี่ย ทำไมหูมันพับอย่างนี้แล้วลูกเอ้ย หูตั้งขึ้นมาสิมันหลวมใช่ไหม พอแล้วนะครับขอบคุณนะครับบ๊ายบายเดี๋ยวไปแล้วนะบุญนำจะไปแล้วนะ บุญนำไปแล้วนะ บุญนำจะไปแล้วนะขอบคุณมากๆนะครับ ไปลูกไปเล่นไป ไม่กวนละไม่กวนละไปนำไป ไปเลยไปไหนก็ไปเลยลูกไป ไม่ต้องส่งมาแล้วนะแมวอะ ไปลูก อ่ะนิ่งเลยทีนี้ไม่ไปไหนเลย อยากออกทีวีอยากออก TikTok เหรอลูกลูกอยากออก TikTok เหรอลูกอยากโดนอุ้มมาออกทีวีเหรอ ไง พ่อก็ยังไม่โต <laughs> พอแล้วนะแมวเมืองอะไรทั้งหลายเนี่ย อ่ะอีกสักหนึ่งบทเพลงแล้วกันนะฮะก่อนจากกันไปวันนี้นะฮะก่อนจากกันไปวันนี้นะฮะสักหนึ่งบทเพลงแล้วกัน อย่าเพิ่งไปเลยขอขึ้นมาได้นะคะเป็นบทเพลงสุดท้ายสำหรับค่ำคืนนี้แล้วนะฮะ ขอไม่เปลี่ยนเลย จัดไปนะครับสำหรับไม่เปลี่ยนเลยนะของคุณเฟลโล ร้องหรือยัง เหมือนร้องแล้วเลยอะ ร้องหรือยังเพลงนี้ ลากันด้วยบทเพลงนี้แล้วกันนะครับไว้พบกันใหม่โอกาสหน้านะฮะ ฉันคนเดียวบนโลกหรือเปล่า ต่อ โชคดีเหลือเกินที่เราได้เจอกันโชคดีเหลือเกินเดี๋ยวยอมอยู่ข้างฉันไม่ว่าใครซ้อมก่อนแล้วกันบ๊ายบายฮะ ไปต่อไม่ได้จริงๆ ก็บันเทิงกันไปนะฮะสนุกสนานนะครับสำหรับวันนี้นะฮะผิดพลาดประการใดคำพูดวาจาใดไม่สุภาพก็ต้องขอกราบอภัยมาณที่นี้ด้วย นะฮะ ไว้มาสนุกสนานกันใหม่ในโอกาสหน้าในรอบหน้าแล้วกันนะฮะรอบนี้ผมก็ พยายามร้องเพลงพยายาม entertain นะฮะ ต่างๆนาที่สำคัญก็คือขอบคุณทุกการเข้าใจนะฮะที่ค้อนเข้ามานะฮะรวมไปถึงของขวัญทุกชิ้นเลยทุกสิ่งเลยนะฮะเป็นกำลังใจนะฮะ ขอบคุณมากๆนะฮะและเป็นกำลังใจให้ทุกท่านด้วยนะฮะพรุ่งนี้เริ่มงานทำงานก็ขอให้ทำงานอย่างมีความสุขนะครับสำหรับใครที่ไปเรียนนะฮะขอให้ เป็นวันที่ดีนะฮะพบเจอมิตรภาพที่ดีนะฮะเพื่อนให้ลอกกันบ้านนะครับผมสำหรับใครไม่ได้ทำกันบ้านเนี่ยพรุ่งนี้ก็ไปแอบลอกกันบ้านเพื่อนก็อนุญาตให้ลอกกันบ้านแล้วกันนะจ๊ะ พรุ่งนี้วันหยุดเหรอฮะ พรุ่งนี้วันหยุดเหรอ พรุ่งนี้อ๋อพรุ่งนี้ วันเกิดของ คุณแม่ใช่ไหม พรุ่งนี้วันเกิดคุณแม่นะครับ ใช่ไหมเรียกว่าแม่ไหมแม่แหละใช่ ใช่ครับพรุ่งนี้วันแม่นะฮะ โอเคพรุ่งนี้ก็วันแม่นะฮะอย่าลืมไปไหว้แม่กันด้วยนะฮะเข้าไปทักทายนะฮะ พรุ่งนี้เป็นวันราชินีนะฮะวันหยุดนะฮะก็อย่าลืมไปไหว้แม่ด้วยนะครับผม วันแม่12 สิงหา แล้วเรียกอะไรคนละแม่ ไม่รู้เหมือนกันนะฮะก็เป็นวันราชินีแล้วกันวันเกิดราชินีแล้วกันนะฮะ วันหยุดค่ะวันหยุดก็ถือว่าเป็นพักผ่อนนะฮะพักผ่อนกันยาวๆไปนะฮะพักผ่อนตั้งแต่วันเสาร์อาทิตย์รวมไปถึงวันจันทร์กันเลยทีเดียว3วันเต็มๆนะฮะ ก่อนจากกันวันนี้นะฮะก็ ยังไงดีฮะ คิดถึงจังเลย พรุ่งนี้ไปตัดผม ผมยาวแล้ว แต่พี่ไม่หยุดเอ้าทำไมพี่ไม่หยุดล่ะครับทำไมคุณพี่ถึงไม่หยุดล่ะ เด็กชายบุญนำหลับซะแล้ว ยูโรหยุดไหมยูโร พรุ่งนี้ อาจจะไปทำหน้ามั้ง ผมตัดบ่อยยาวไวนะไม่ได้หยุดใครไม่ได้หยุดก็สู้ๆนะฮะ ว่างก็มาไลฟ์นะครับคิดถึงเช่นกันครับ คอแห้งหมดแล้วนะฮะ พักเถอะน้ำดื่มดื่มน้ำนะฮะ ขออีกเพลงเก็บไปเรียบร้อยนะฮะสำหรับอุปกรณ์การเล่นดนตรีนะฮะ ไปทำหน้าไปทำอะไรครับไป เขาเรียกว่าอะไรมันจริงๆมันมีฟิลเตอร์แต่จริงๆมันมีสิวไงไปกดสิวออกนะฮะ บ๊ายบายค่ะ โหหน้าโคตรหล่อบ้า ผมพี่ทรงอะไรไม่มีทรงอ่ะ ไปหาเข้มใช่ตอนเย็นตอนเย็นมีพบเจอพรรคพวกนะฮะ ฝันหวานต้องฝันหวานเช่นกันครับฝันหวานเช่นกันนะครับ ขอบคุณที่สร้างความสุขให้นะครับขอบคุณมากฮะ เอาบุญดำไปหาลักกี้ไม่ได้นะฮะลักกี้น่าจะ ไม่รอดนะฮะ ฝันดีนะครับไปเถอะพ่อหนุ่มเชื่อไหมแกไม่ไปง่ายๆหรอกบ้าก่อนจากกันวันนี้นะครับก็ นิดนึงนะฮะ PK แล้วไม่ PK สู้เขาไม่ได้ คุยเขาไม่รู้เรื่องเลย อย่าเพิ่งไป บอกฝันดีมันหวานหน่อยได้ไหมฝันดีนะครับฝันดีนะครับ พับ ไปแยกย้ายสงสารอ่ะลากันนะครับก่อนจากกันก่อนที่จะลากันไปนะครับก็มีคน <laughs> ก่อนจากกันก่อนลากันอยู่นี่แหละไม่ได้ลากันสักทีแหม จาก FC จากสปป.ลาวเด้อโอเค FC ขอบคุณมากครับขอบคุณหลายๆเด้อขอต่อเวลา10นาทีนะไม่ได้จริงๆนะฮะก็ต้องไปแล้วจริงๆนะครับ10นาทีไม่ได้นะครับ ก็ก่อนจากกันนะครับก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับช่วงนี้ก็มีฝนตกนะฮะ มีฝนตกก็อย่าลืมนะครับอย่าไปตากฝนนะฮะเดี๋ยวไม่สบายนะฮะช่วงนี้คนเป็นไข้คนป่วยก็ค่อนข้างที่เยอะขอบคุณจดหมายรักที่ส่งเข้ามาด้วยนะฮะ จะไปแล้วเหรอคะใช่ครับจะไปแล้วครับจะไปแล้วครับก็ ก่อนจากกัน อ่ะก่อนจากกันกี่รอบแล้วนะฮะไม่แน่ใจเหมือนกัน ป่วยอยู่ไม่ดีสำหรับใครที่ป่วยนะก่อนจากกันวันนี้ก็ขอให้คนที่ป่วยพรุ่งนี้ตื่นมาก็ หายแบบงง หายแบบอ๋อเมื่อคืนป่วยอยู่นี่นะทำไมตื่นเช้ามาแล้วหายก็ขอให้เป็นเช่นนั้นนะฮะ รักษาสุขภาพด้วยยูโรขอบคุณครับ อย่าจากไป เพิ่งเข้ามาเอง ไว้รอบหน้านะครับไว้โอกาสหน้าค่อยมาเจอกันใหม่เนาะโอ้ยวันนี้เข็มต้นไปตอนจบอะจบไปแล้วอ่ะจบแล้วนี่ เฮ้ยไม่ใช่ดิพรุ่งนี้ รู้สึกยังไงคะที่ตัวเองหล่อขนาดนี้ นั่นน่ะสิ รักคนนี้มากอาโคยลูกเจ๊แต๋ว ทุกคนผมมีปัญหา จริงๆมันมีเรื่องหนึ่งที่แบบพอละครออกแล้วมันจะต้องแบบ มันจะโดนเซ็นเซอร์หรือเปล่าเรื่อง ละครเรื่องลวงนะฮะ ละครเรื่องลวงมันจะมีเขาเรียกว่า ต้องหากันต้อง นางเอกชื่อครูเวครับ และเวลามันพูดเรียกกันน่ะนักแสดงคนอื่นเรียกกันเนี่ย แล้วผมอยู่ ในฉากอย่างเงี้ย นางเอกชื่อ ครูเว ทุกคนคิดเอาว่าเข้าฉากแล้วมันฮาไหมผมก็คิดไปอย่างอื่นไปเลยอะ แล้วบางคนเขาพูดเร็วๆเวลานั้นน่ะ มันไม่ใช่นะผมไม่รู้ว่าทางกสทช.จะแบนหรือเปล่า ไม่ใช่เขาชื่อ วันเวลาแล้วชื่อเล่นเขาชื่อเว ไม่ใช่ครูเวน นั่นไง คำเตือนไลฟ์ของคุณ อันนี้อะไรอ่ะ หากไม่จบไลฟ์ภายใน2 นาทีนั่นไงเห็นไหม ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ